โอเคนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ สวัสดี ทุกท่านทุกคนเลยทีเดียวนะฮะ มีคนใช้ชื่อแล้วอีกโอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมนี้นะฮะ แล้วก็สวัสดีแฟนๆเกมนี้ทุกท่านเลยนะฮะ แต่งกายอ่ะ จะเลยละ เดี๋ยวขอแต่งกายแป๊บนึง เลื่อน โอเค แต่งให้น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วกันนะฮะ เกมนี้คาดว่าน่าจะเป็นเกมใหม่ของ เดือนนี้นะฮะ ผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายฮะ ไปเจอในPlay Store ฮะ ตอนนี้ยังปล่อยให้โหลดฟรีอยู่นะฮะ หยอกหยอก มันก็ยังเป็น น่าจะเป็นที่นิยมได้อีกไม่นานนะฮะ ใครอ่านออกซับเลยนะฮะ ผมอ่านไม่ออก ผ่าน ดูดิภาพสวยมาก เสียงรถก็ดังมากเหมือนกัน <laughs> ขอกราบอภัยด้วยนะฮะ ใครเข้าใจว่าบ้านติดถนนใหญ่นะ โอ้โห ลำบากลำบาก เรือบินลอยเหาะมาแล้ว คิดถึงเกมหนึ่งนะฮะ ที่เป็นเกมเก่าเมื่อหลายปีที่แล้วนะ ไม่ดิ หลายสิบปีเลยก็ได้นะฮะ เป็นเกมที่เก่ามากนะครับ คล้ายกันเลยนะฮะ เข้าใจระบบก่อน ไม่รู้มันเป็นเกมยังไงนะ <laughs> ดูจาก storyboard แล้วเหมือนเกมปลูกผักไงก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย แต่ภาพตัวละครน่ารัก ภาพตัวละครน่ารักมากนะฮะ อาจจะได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตามหน่อยนะฮะ เราชื่ออะไรเนี่ย เรายังไม่รู้จักชื่อตัวเองเลย เมื่อกี้ได้เครื่องมือมานะฮะ เขามีขูดด้วย โอ้โห ต่อไปปลูก 1 นาที โปรยเมล็ด เก็บโกย อ๋อ แบบ เขาเรียกอะไรนะ เคลี้ยง อ๋อ นี่ <laughs> ขูด4อันเลยเหรอ ก็โทษ อย่าบอกนะปลาเมล็ด4อัน โอ้โห โหดเกินไปแล้ว ฮะ เอาขุดดิครับ เลเวล2ทำไมเดินออกไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ เอาขุด อ๋อ ของยังไม่เต็ม อันนี้ก็ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม โอเค ขุดเจาะเมล็ดก่อนนะฮะ เหมือนเราจะไม่มีเมล็ด ไม่ใช่ เราก็มีเนี่ยว่ะ เอาคุย ฟาดทีเดียวหมดแปลง ไอเราก็ลืม ว่ามัน ทำแบบนี้ได้ โคตรโหด มุมกล้องหมุนยากหน่อย นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นร้านค้าขายนะ เราไปตรวจดูกันว่าที่นี่ทำอะไรได้บ้าง โอ้โห เอ๊ะ ตรงนี้มีให้ตรวจอยู่ อ๋อ ไม่ใช่ เป็นที่แปลงเหมือนกัน โอเค อะไรอ่ะ ตัดได้ด้วย อ๋อ ตัดได้ไหม เชอรี่จัดมา โอ้โห เวล3 ล็อกอินได้หมวกวัวว่ะ เดินไม่ได้ทุกคน อ๋อ เดินได้แล้ว เก็บแอปเปิล โอเค มีอีกเปล่า ตรงนี้มีแอปเปิลไหม ไม่มี โอเค ผมพยายามอุ้ยมี ออร่าเรืองแสงด้วยโอ้โหแหมดีจริง ว่ายน้ำได้ไหม ว่ายได้โอ้โห อย่างสวย แล้วภาพสวยด้วยนะ ตรงนี้น่าเป็นท่าเรือนะเนี่ย เกมนี้ถ้าสนุกนี่คือเล่นนานนะ อ๋อนี่กระโดดโอเค เอากระโดดข้ามรั้วบ้านตัวเองไม่ได้ อ๋อน่าจะเป็นพื้นที่ ยังไม่เปิดแล้วมั้งฮะ เฮดบุ๊กนี่คืออะไร เรียบร้อย สามารถสร้างตรงนี้ได้นะฮะ อ๋อเป็นพื้นที่ไร่ เราไม่มีเงินเลยนะ เหมือนภารกิจเขาให้เราถอนหญ้าอ๋อเขาให้เราถอนหญ้านะฮะโอเค โยนมาเลยดิกอะ ขุดตรงนี้ก่อน ก็ปลูกแครอทด้วยนะภารกิจเขาบอกให้เราปลูกแครอทนะจัดไป ภารกิจผ่านโอเคจัดมา ภารกิจให้ขายอ่ะเนี่ย เดินไปไหนแล้วโอ้ เฮ้ยเราได้หนอนมันตอนไหนวะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ เก็บเกี่ยวกัน นี่แครอท โตยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว เดินออกจากวงมาก่อนเพื่อน ปลูกแครอทนะจ๊ะปลูกแครอทก่อน โอเค บทคุยสนทนาเนื่องจากมันเป็นภาษาอังกฤษนะผมอ่านไม่ค่อยออกอยู่แล้วผมก็เลยส่วนใหญ่จะข้ามไปนะ เฮ้ยมีผู้เฒ่านกฮูกอยู่นี่ด้วย ผมสนใจ โปรตรง เขาเรียกอะไร ตกเบ็ด <laughs> เอ้ย ขอโทษตกปลานะฮะใช้เบ็ด อันนี้เมื่อกี้มันหลุดจากปากจริงๆ เฮ้ยโอ้ ได้ขวานกับจอบมานะฮะ ทำไรอ่ะเดี๋ยวก่อนไป ผลผลิตงอกเงยนะจ๊ะ อ๋อลืมกด ขวานพิฆาตเชื่อ มาปลูก อีกครั้งหนึ่ง โตกันยัง เอ้าเก็บขวานพิฆาตเอ้าเวลซี่ ปลดล็อกอีกแล้วนะจ๊ะ ขวานพิฆาต ตั้งชื่อท่าอะไรครับเนี่ย จัดมา สร้างอะไรไม่ได้ ต้องไปไหนเนี่ย โอ้ยหมาเห่าตกใจ นี่ฉับฉับ ได้ขวานมาแล้วโชว์หน่อย เอ้าขุดออกขุดทีเดียวเอง จัดมาบ้าละหำบ้าเดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไร นี่คืออะไร ทำไมมันใหญ่กว่าลูกอื่นเขา นั่นอันใหญ่มันด้วยคืออะไรฮะ หนัก2 กิโลเลยเหรอ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะปลูกแครอทไป พางๆก่อนนะฮะ ลืมลาก นี่คืออะไรอ่ะราคาขึ้นเหรอ เดี๋ยวขายก่อนนะฮะ ขายหมดเลย ไม่หมดนี่หว่า โอเค ต้องการไม้อีก ไปหาไม้ที่ไหนเนี่ย ขุดได้เปล่าตรงนี้ ขุดได้นะจัดไป ต้องการไม้อีกหนึ่ง แล้วไม้อีกหนึ่งจะไปหาที่ไหน ใครมีไม้มั่ง ไม้ข้างในนี้คือตัดไม่ได้นะฮะ โอเคเรียบร้อย ไม่ใช่ มาผิด quest มี quest สั่งอาหาร เอ้ย ขายของนะไม่ใช่สั่งอาหาร แต่วิวสวยมาก กลับมาได้เงินอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ quest side story คืออะไร เรียบร้อย quest สำเร็จเลเวล 5มีของจริงปรากฏกาย นี่คืออะไร อ๋อ รางวัล login โอเค มีเงินเยอะแล้วนะฮะ ต่อไปผมขอปลูกเป็น พวงองุ่นแล้วกัน นะ 10 นาที ค่อยมาดู อันเนี้ยเหลือ 1 วิ โอเค จัดมา ปลูก อะไรดี นี่แล้วกันนะ เป็นกะหล่ำปี จัดมา เรียกกะหล่ำปีเปล่า Quest อันนี้อาจจะรวม part 1กับ part 2หรือ part 3ไปด้วยเลยนะ เพราะเล่นสนุกมาก อันนี้คือเพลิน อ๋อ มีหมด โอ้ย อ๋อ สร้างเป็นแผงแบบนี้เลยเหรอ นี่ มันมีอีกอันหนึ่งให้สร้างอ่ะ แต่ ผมกดตั้งยังไงนะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ผมสร้างก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ ตอนนี้ เงินเรามีเยอะพอสมควรนะฮะ ปลูกอันนี้แล้วกัน มันฝรั่งใช่เปล่า โอเค มีเงินอยู่ 1,000 ฮะ ต่อไป ยัง ปลูกเป็นแครอทเหมือนเดิมนะฮะ เผื่อกรณีฉุกเฉิน จำเป็นต้องใช้เงิน ไม่ดีจะ ต้องใช้เงินเราค่อยปลูกเองก็ได้ เอ้ย เรามีของขายอยู่นี่หว่าลืม อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมตั้งผิดเหรอ เพราะว่าผมตั้งผิดแน่เลยอะทุกคน ใช่ไหม ผมไม่รู้อ่ะ ผมแค่ต้องการจะซื้อมาดูก่อนว่ามันคืออะไร ขายของก่อนแล้วกัน แครอท 400 กว่าบาทจัดมา ขายได้อย่างเดียว อ้าวไปอย่างเดียวก็ไปมา รับ quest หน่อย เสียงอะไรดังๆ เมื่อกี้ไม่รู้คืออะไรนะ อันนี้คือ ตัวรดน้ำ ผมอยาก อ๋อ อันนี้ต้อง อ๋อ พอเข้าใจแล้ว ย้ายได้ไหม มันย้ายยังไงอ่ะ ผมไม่รู้วิธีการย้ายอ่ะ ผมอยากจะย้ายมากเลย ปั๊ม นี่คือปั๊มน้ำป่ะ ผมไม่รู้มันทำยังไงอ่ะ <laughs> ผม ไม่เคยเล่น ผมไม่รู้มันคืออะไร ราคา ตลาดขึ้นเหรอ ลำบากมากเลยนะฮะ คนอ่านอังกฤษไม่เป็น น้ำตาจะไหล โอเค ขายของหน่อย เอานี่ไป งั้นไม่ขายละ โอเค กะหล่ำปี เอ้ย เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย แอปเปิลได้แล้วนะฮะ ผมมีหลายอย่าง รับ quest หน่อย พอดีลง ไปไหนเนี่ย ของครบพอดีด้วยนะ จัดมา1 นาที อ๋อมีการเร่งเวลาด้วยมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ผมนึกว่ามันจะออกมาแบบนั้นนะฮะเมื่อกี้ อันนี้มันคืออะไรเหมือนจะเป็นควิสประจำวันอะไรแบบนั้นเลยนะฮะ อ่ะเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เอ้ยจับปูได้อ่ะ <laughs> จับปูได้จริงด้วย <laughs> ผมว่าสงสัยอะไรมันขยับได้วะ จับปู <laughs> น่ารัก น่ารักมากจับน้องปูได้ อ้าวทำไมมันเดินตกวะเนี่ย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว ทำไม่ได้อีก อยากทำ ตรงนี้คืออะไร โอเค เดินออกไปไม่ได้นะ โอเค แต่อย่าง มีบันไดด้วย ว่ายน้ำอยู่ไม่สามารถทำ quest ได้ ก็ได้ นี่อะไรเนี่ย ทำไมเรืองแสง มีลูกมะพร้าวด้วย เก็บลูกมะพร้าวได้ จัดมา โห โตกันแล้ว เก็บ โอ้โห ได้ หัวใหญ่มันด้วยนะ เก็บได้ยัง ยัง อันเนี้ย มันฝรั่งใช่ไหม มีหัวใหญ่ด้วย เป็นไงล่ะ โอ้โห อันนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กัน โอ้โห 5.6 กิโล อันนี้รวยแล้ว จัดมา เฮ้ย ลดเงินไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 280โคตรโหด ปลูกแต่มะเขือม่วงอะ อ๋อเจ๊ใครเนี่ย ได้หัวใจด้วยนะ <laughs> เดินไปเดินมานั่นแหละ มีไดอารี่ด้วย โอ้ย โอ้ย เปิดซะเสียงดังเลย มา จัดมาพักพวก อันนี้ราคา เอ้ย ไม่ใช่ราคาดิ ตังเรานะฮะ ก็ยังมีเยอะอยู่นะ 1,000 อีกไม่นานก็เลเวล6แล้วนะฮะ โห จัดไปนะฮะ 48 ชิ้น 1,000 กว่าบาท โอ้โห อ๋อ ได้รับเงิน 500 นะฮะ โอเค ผมก็นึกว่าอะไร ไม่นอนด้วย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย โอ้โห เยอะแยะมากมายนะฮะ นี่ก็รับของเร็วเหลือเกิน ผมไม่รู้ว่าแต่งตัวตรงไหนนะ มีตรงกระเป๋าด้วย นี่ไง อ๋อ ใส่ได้2 วันจัดมาแหม่ น่ารักขึ้นเชียวนะฮะ อ๋อ เป็นของกินนะฮะเนี่ย เพิ่ม stamina กับความหิว ขอลองกินแอปเปิลหน่อย โอเค ความหิวขึ้นมาแล้วนะฮะ เอ้ย มันขึ้นหรือลดวะ ช่างมัน สร้างอะไรได้บ้างเอ่ย ไม่มีเลยนะฮะ เลเวล6 สร้างอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เลเวล6 โคตรโหด นี่ไง แล้วมันเอาไว้ตั้งตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ ข้างหลังก็ไม่ได้อะ ข้างๆอะไรวะ ยังไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะเนี่ย เหมือนต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนฮะ โอเค quest นี้เสร็จแล้ว รับไม่ได้เหรอ ใช้ quest ที่รับไม่ได้คืออะไรวะ Going กำลังไปจัดมาก แค่คิดได้เงินมา600 บาทนะฮะ ซื้อพื้นที่800จัดมา เอา800มาซื้อนี่นี่เองนะฮะ ทำความสะอาดจัดมา เดินไม่ขึ้นได้หนอนด้วยเหรอ เลเวล6มีไข่ต้มด้วย โอ้โห ทำไปเรื่อยๆฮะ ขุดเจาะ ทำอะไรทำได้ทำไป ปลดล็อก quest เคลียร์สะอาด <laughs> เคลียร์สะอาดคืออะไรวะ สะอาดแบบ สะอาดเกิน โหไม่มี นี่2 วิ 2 วิก็ไม่เว้น ขุดหมดนะ ตรงนี้มี สิ่งก่อสร้างปลักหักพังอยู่นะฮะ <laughs> แต่เราต้องทำความสะอาดก่อนนะฮะตรงนี้ ตกใจ เมื่อกี้มีคนมา เดินสะดุด <laughs> ผมก็ <laughs> เขาเลยตะโกนขึ้นมานะผมตกใจหมดเลย 1 นาที อ๋อ ของครบจัดมา